เราก็บ่ได้รีวิวบอร์ดนี้ไหน
เอามันก็
มันก่ายบ้อนยากแล้วเนาะมันจังรีวิวเนาะ
ต่อ ไปต่อ ทางสบายเด้อทางนี้นะแบบว่ารถสบายรถน้อยก็มาได้
ดีนะมันยังแห้งไรแล้วเนี่ยนะมาตอนนั้นโอ้เป็นบวกอยู่ไห้ก็นี่อ่ะ
รถเก๋งรถเก๋งรถพวกจิบรถจิบน้อยเก่งน้อย
<laughs> แต่ว่าเขาเอาเลยแตนมาลากให้ตอนนั้น
เล่นสบาย เฮาเนี่ย บักหนึ่งผ่านไปแล้ว ยังบักสอง เอา โฟก็โฟลองดู ไปเลยไปเลย มึงก็จะเฮียงสูงหลาย เรียบร้อย วิทย์บ่เนาะยอดช่วงกูนี่เนาะ ค่อยๆทุ่มค่อยๆ ค่อยๆลง งาม นี่
ฮักตัวนะฮัก
จบจบมันโดดแหงโพดที่นี่นะ ไปต่อมาฮอดแล้วเราก็ได้
รีวิวรถเหรอ
น้ำตน เป็นจักปีแล้ววะ3 ปีวะ
น่าจะเป็นสาม
3 ปี
ถ่ายรูปเลย
นี่เห็นตะปลายแววน้ำตนหน่อยนึงแล้วน้ำตน ลงน้ำช่วง โอ้ยบรรดาสหาย มึงไผ่กล้าลง ฮอดแล้วเฮานะบัดนี้ สถานที่ว่าจะได้กิน
มาจะค่อยไทยคอนเทนเนอร์เฮาสิรูปที่
เอานี่เอาลงลงเอาขึ้นเอาขึ้น
บ่ลงบ่ลงยากไปแล้วบ่ลงบ่ลง ลงมันสิขึ้นยากนี่น่ะ
นี่
อยากล้างรถ ยากมันพ้นล้างนี่น่ะ
มาแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วเย็นอยู่ได้ไหม
หนาว
เป็นไง มันได้เรื่องนี้วะซ้ำนี่
มองนั่งแถวพุ่นไหม
นั่งพุ่นก็ได้นั่งใส่ก็ได้อันนี้ของเขาเหมาไปแล้วนี่นะ
ฮะเมาละ
เขาเหมาเลยเนี่ย
ปิดตายเลยเหรอ
นี่
ตั้ง
หาโฮมไม้หรือเปล่านี่ ตอน หาโฮมไม้เอาเครื่องลงหรือเปล่าเนี่ย ตั้งแคมป์
มานั่งนี่ก็ได้นี่นะ
เดี๋ยวไปตั้งนั่งคุณกันนะ
เอาไว้บัตรให้หุบ นี่สถานที่เที่ยวมื้อนี้โอ้เฮาห้ามเหมาบุญที่ไผมาลิ้นน้ำมีแต่แกงเฮา
ตั้งใส่เขา
ตั้งแคมน้ำนี่แล้ว เอาตอนนี้เฮาบ่มีไฟก็เลยอาศัยคนมีไฟ เป้าควันออกแล้วที่ดังไฟกินกัน
มึงจะเป็นลมไหน
เอาวางลงพื้น
ค่อยๆซิดซิดซิดอะไร
เอาเป้าด้วยเฮ็ดยังไง
นี่มันก็ขึ้นแล้วเด้ฮัน
ไปละ
Nó bị chạch thiếu mà. เนาะ คนมีไฟ
แบบคล้ายๆอันพิดานคนเมายาบ้าน่ะ
จังน้อยจังน้อยเดี๋ยวเชี่ยวกูมาแล้วเอานั่นกันตั้งอันทหาร200,000ค่า ชีดเบ็ด บ่ได้กินนี่กูจะไปเอาเงินคืน
เอาลงทุนบ่เมื่อกี้
ฮะนี่ว่ามันที่มีอย่างกิน นี่เห็นว่าโจโซมาเอง แน่นอนแน่นอน โจโซมาเองโจโซมาเอง
ปิ้งซีโลเดียวขาด
2 โล2 1
มั่วตัวนึง
เอา
เดี๋ยวให้มันปิดก่อน เอาใส่กันนะมัน
โจโซหรือโจเซฟ โจโซ
เสียทิชชู่เบิดสวย นี่แหละเอาชีวิตรอดในป่า
ไม่ได้เก่งกันไปเฮ็ด
นี่เห็นบอลปากกูโอ้ย
เออโอ้ยหมดแล้วเอาไฟมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอยเนาะ จัดมาแล้วนี่เชี่ยวชาญการเป้ายาสูบบ่แม่นอันเป้าไฟ
เป่าหมา
เรื่องควันเรื่องไฟต้องไว้ใจแม็กกี้
หัวแต่ละสักเจียงไหมเห็นไหม
เอานั่นมาบ่ ตอนนั้นแซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ
เอาแซ่บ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  ผมในเซฟควัน
ฮะ
เซฟครัว
บ่ขายขอเอา
เซฟในเซฟหนูเกิมไม่เซฟเบบ
เบาแล้วผู้สาวเดี๋ยวทหารมาหักคอตายด้วย
เมนูพิเศษวะส้มผักวะ
ส้มผักส้มผัก เมนูกินกับแก้ม สุดยอดสุดยอด
โอ้ยกระเดาตัว แองควาแองควาหนาวมันสิ
Có nữa cái gì đó. ไปนั่งอย่างนี้เนาะ
ไหลกูแล้วมึง ใครอยู่ฮะ บ่นั่นเนี่ย
เออนั่นมันอันนั้นผมอันนั้น
มันบ่น้ำไหลเนาะ
เออ
จะขึ้นเลย ขับรถ ลักปลาคายพืชป้อยอีก ลงมือเองนะนี่ รู้นี่เมนูอย่างเอา
ซอยจุบ่แม่น
แวนเสือห้องให้เสือห้องให้เสือห้องให้โอ้บอดีเลือดไหล
ปิ้งเสือ จุก็ได้เนี่ย จุแม่เกือบมาละ
พูด แกกูแล้ว <laughs> หอนละ
เอาโซ่อัน
เอาไปสิแม่สิแม่เอื้อมมาตะบ้านพูดได้เนี่ย
โซ่ เกือบข้ามคืนข้ามปี
บอ
พูดละเอียด
เอาอีป๋า น้ำเนาะ โถ หาใส่ได้นี่นะ เอาเลยได้ ขาขຽງเด้ เอาได้มิน ขาขຽງ ขาขຽง
เก็บเองนะ
โอนไว
บ่หล่อ บ่นมบัว
เก็บไว้
ไว้ไป เฮ็ดนาแสนห้า